แดด
สวัสดีครับพบกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ มื้อนี้มา งานอยู่ที่จังหวัดหนองบัวลำภูครับ มา แวะบ้านครูหมอนอิงครับนี่ครับบ้าน
หมาพวกหมาพ่านหมา
อำเภอโนนสัง
แม่มันตาย
จังหวัดหนองบัวลำภูครับเนี่ยครับ บ้านครูหมอนอิงครับ นานๆจะได้มีคิวมาฟังนี่ครับ ครับ เดี๋ยวพาเบิ่ง รอบๆบ้าน บ้านอิหยังก่อนเฮ้ยบ้านซื้อบ้านหมู่บ้าน
บ้านภูสีทอง
บ้านภูสีทอง
แม่มันไปหาทำตอนตั้งแต่รู้แต่ว่าฉีดยาเมื่อไหร่ฉีดยาคุ้มแล้ว
บ้านภูสีทอง
จ้าไปโลดแต่ว่าหลังบ้านไม่ได้กวาดได้ถู
บรรยากาศแบบ บ้านสวนครับ
ไม่น้อยไปเก็บหน่อไม้แม่
พี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องเดี๋ยวสิพามารีวิวนะคะ อันนี้เป็นบ้านของหมอนอิงเลยจ้ะ
เจ้าเคยมาครั้งแรกบ่เนี่ย
ครั้งแรก
ครั้งแรกกัน
ครั้งแรกคือการได้นี่
พาไปรักมาใหม่เด้อพี่น้อง
ไม่เนี่ยที่นี่ตัวนี้
มีบ่ล่ะ
มีเหรอเนาะนั่นดิ
โอ้ยก็เก็บใหม่ๆเลย
พอดีเลยพอกันใจแกงหน่อไม้ ครับ
แต่พ่อมันกระยานมันแล่นตามแต่แม่คนเดียว
บ้านหลัง ปักใหญ่เลยครับ
ใส่กระต่าย
ว่าแมนคฤหาสน์ ใส่เนาะนอมีบ่
แหนงแหนง
บ่
แม่กันอันบักใหญ่เนี่ย
แต่ว่ามันเบิดหน้าฝนแล้วเนาะ
จนว่าได้จ้างเขามาเอา
พูดอ่ะ
นี่เด้นี่เด้
ถ้าเป็นช่วงฝนตกคือสิหลายเนาะครับ
น้ำใหม่ยังครับนี่
ครับ
อันลูกน้องก็เที่ยวมาแต่ชั่วมือพุ่นละเพราะว่า
ตอนนี้มันเบิดฝนแล้วมันก็
น้ำใหม่บ่ได้ละแม่เรา
ขึ้นซ่าเนี่ย
บ่ได้ ผู้เมียกินได้เบิดละแต่ว่าก็จำเป็นจะต้องบ่กินน้ำผัว ก็อดสาเอา
นี่ล่ะ
นี่หาชั้นยอดแล้ว
มะขาม
ใส่
โอ้ยมัน
ต้นเราตัว
มะขามปีกายตัวมะขามใหม่มันออกไปบุ
โอ้ยกินแม่กินได้บ่
บ่ยางอ้อมเฮียนจักเที่ย
อุ้ยพุ่นน่ะมะขามเต็มอยู่
นั่นล่ะอยู่เทิงๆพุ่น
มะขามน้อย
เจ้าปลาแดก
มะขามหน่อยเจ๊ประเดกดิถามหาของหน้า
ทำไมเลื่อนลมลาลมเหรอครับ
มื้อแลงครับพอกันอยู่ อำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำภูครับ
ผู้ใดบุเราบอกถ่ายคลิป
พระเอกมันคันใหญ่หน่อย
คันพันธุ์ใหญ่เตี่ย
มันบักใหญ่
กำลังออกดอกออกหน่วยหน่อย
โอ้คือดกแท้แม่
อันนี้อัน บักท่านนี่แต่ปีอัน55เป็นมะเร็งคีโมก็เลยอันหยุดเฮ็ดให้ออกมาก่อนหยุดให้ออกมา
มันบ่อีบาย บ่หักแล้ว
เนี่ย
ไอริน
เนี่ยอะไรคือไอริน
เอาไปเลยเพิ่นซื้อซบเลย
เอาซื้อส้มเพื่อนมามามา
แล้วมันจมหา
เอาสวัสดีครับ
มาเหยียบให้เป็นบุญเนี่ยจ้า
โอ้ยไม่อยากให้เป็นบุญเลยนะดีจะป้า
หยุดสูนะได้จังหวะสูนะ
โอ้ย
เย็น
โอ้เย็น
โอ้เย็น
เย็นเตี้ยเป็นตู้ไงเนาะ
เปิดแอร์เพื่อนเลยได้นี่มันบอกว่า
เพราะว่ามันปิดบ่ได้เลยต้องเปิดให้เราตลอด
มันไม่ให้หนูจับเลยหนูจับแล้วมันก็ดิ้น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 
อะไรอะไร
ไอริน
ไอรีน
จ้า
ไอรีน
ไอริน
เบิ้งสวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมทั้งหลายไปเออ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เบิ้งยิ่งมันบอกว่ามาเอาไปโหลดกระตายมันค้านที่ขั้นกวาดขี่
พี่มอนหายเรา2 เมตรมันบ่ให้หักเลยมันบ่ให้หักบ่ให้หอม
ไอรีนมาเร็ว มาเร็วมา มาเร็วมันใหญ่
คนเยอะ
มาเร็ว
บ่หันยิงกอดมันมันก็เลยยาก
มันย่าน อ่ะมานี่เอา
แต่แม่มึง
เอานี่นี่อยู่นี่ ยิ้มแล้ว
บอยานยานกอด
ฮะ
อ๋อเพิ่นสิถ่ายรูปนำ
ร้อนอย่าถ่ายลงคลิปร้อน คักขึ้นอย่างเมีย นี่หยัง
เบิ่งคลิปผู้ใดเดี๋ยวนี้
เบิ้งเสียเขาเอาไปบ่กระต่าย
อืม เป็นอะไรตายกระต่าย
กำลังตั้งเวทีซอยอยู่
โอ้เบิ้งขึ้นกันมาน่ะ
ว้ายโทรมาบัดใดก็ได้ยินแต่เสียงคนโน้น
อ๋อเพิ่นเบิ่งในจอใหญ่เลย
เนียนจ้ะ
เดี๋ยวเบิ้งคลิปการใส่อยู่ได้เนี่ยเนาะ
ก็เบิ่งแต่พอกันใส่นั่นแหล้วพอลงได้สองคลิปเพิ่นก็เลยมาเบิ่งเวที
พี่ที่ตักไปนี่
ใกล้สิแล้วแล้ว แต่เฮามาหอดแล้วเฮาเพิ่นหูว่าเวทีตั้ง
<laughs>
ครับแม่นรถผู้ใดน้อนี่ เบิ่งก่อน โอ้พ่ออาชิตะครับ พ่ออาชิตะเมืองชุมแพครับ เดินทางมานำอีก ฮอดหนองบัวลำภูครับมื้อนี้ นี่นะครับ เทื่อแรกเลยครับ ที่ได้มาเที่ยวบ้านของครูหมอนอิงครับ เพราะว่าคิวงานฝั่งนี้ก็ บ่ค่อยมีครับก็เลยบ่ค่อยได้มา มื้อนี้ก็ จากบ้านไปงานก็ประมาณ 20 กว่าโลครับ ครับบรรยากาศ อยู่ ใกล้ๆเขาครับติดเขา พ่ออาชิตาคือมาฮอดเร็วแท้ คือจั่งว่าไปขอนแก่น
ไปส่ง
ไปส่งแม่อ้อม
สนามบิน
ขึ้นเครื่องบินเรียบร้อย
ครับ
ครับแม่ฮักยูเครน
บ่ฮู้กันว่าบูว่าได้ขึ้นไปบุ
เพิ่นไปส่งแม่ฮักยูเครนครับ
ไป
เพิ่นก็มาหลายมื้อ เขาอยู่ทางในกันอยู่ เล่นอยู่ทางใน บรรยากาศดีเลยเนาะ ฝั่งนั้นมีเขาพร้อมเลยนะเห็นบ่
เขาพาน
เป็นเขา เห็นบ่ ตีนเขา
เทือกเขาภูพาน
ใกล้เขาใกล้เขื่อนท้ายเขื่อนเนาะ เป็นท้ายเขื่อน
เขาหน่วยนี่ยาวไปฮอดพุ่นเด้
บ่าวอีสาน
นะครับเพิ่นติดตามตลอดนะฮู้เบิดทุกคน ติดตามตลอด
ผมก็อยู่ บ้าน
แล้วก็
บ้านเป็นพันครับ
ท่าน
ครับวังเต่าอยู่ ภูเต่า วัดไปเรือ
เรือตลาด
ครับผม
โอ้ยเงียบน้อยเอ้ย เออของดีเนาะ
ขอบคุณพ่อแม่พี่น้อง FC ครับที่ติดตามกับช่องพ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจ
ว่ามันเป็นไทยเคลื่อนนี่น้ำเคลื่อนไปติดนี่
เวลาน้ำมามันขึ้นมาฮอดแถวนี้บ่ครับ
ที่หอดข้างโค้ง
อ๋อฮอดพี้เลยบ่
เดี๋ยวนี้น้ำก็บ่ทันลดปานใดนี่ยังอยู่ดี
อืม บรรยากาศดีครับ
นี่ก็หมู่บ้านสุดท้ายที่ติดน้ำออกเพิ่นก็ปิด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 ไปเบิด
หม้องหาปลาคือสิหลายเนาะครับเนาะ
เรื่องแต่หมู่บ้านแม่นเบิด หาปลาเบิด
ใส่มองใส่หยังใส่อันนี้เนาะคือสิ
ใจมอง
เห็นเพิ่นตากปลาเต็มเลยข้างๆขี่รถมา อยู่ใกล้เขื่อน
แต่ซุมื้อนี้ก็อึดแน่แล้วล่ะ
ครับ
ปลาที่เอามาเฮ็ดเป็นศูนย์ แม่บ้านศูนย์หยังก็ สั่งพุ่นจากตลาดไทจากเขื่อนลำตะคองพุ่นมาเฮ็ดขึ้น เพราะปลาแถวนี้มัน ลำตะคอง
ครับ เดี๋ยวพ้อกันใหม่คลิปหน้าครับ ก็อย่าลืม ฝากติดตามนะครับ ช่อง YouTube พ่อแม่อุ๋งอิ๋งลำเพลิน Official ครับ พ่อแม่อุ๋งอิ๋งแฟนเพจครับ มื้อแลงพ้อกันอยู่อำเภอโนนสังครับ ทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ สวัสดีครับ
กล้วยมันก็ถูก